อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ก็ จัดให้นะครับกับชุด jig กระแสเดือดที่สุดตอนนี้นะครับกับเจ้าคัน อิเล็กต้า Shooter ครับ blank solid carbon ทั้งเส้น 100% นะครับ blank เรียวเล็กมากเล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะครับนี่ถ้าเอาปากกามาเทียบยังเล็กกว่าปากกาอีกนะผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า blank เล็กกว่าปากกาอีกนะครับ นะตัวนี้ถือว่าเป็นคันกระแสมากนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยถามกันมาแยะนะครับบอกว่าพี่ช่วยจัดชุด spin ให้ผมหน่อยนะครับของงบไม่แรง ผมจัดให้เลยนะครับชุดนี้ นะจะเป็นคัน PE 1-2.5 นะครับ ใช้เหยื่อเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำว่าตั้งแต่40กรัมสามารถใช้งานได้เลยนะครับจนถึง200กรัมนะครับ เหนียวมากโคตรเหนียวเลยครับแล้วก็ไกด์เป็นซิกทรง K นะครับ รองรับทั้งสาย N และก็สาย PE นะครับเป็นงานทะเลโดยตรงอยู่แล้วนะครับ jigging ได้เพราะว่าเขาคือคัน jig อยู่แล้วนะครับ jigging ลอยสายอินทรี cast เหยื่อบนเรือ นะครับเอาไปตก ตีปลาช่อนตีปลาชะโดได้หมดครับมันไม่ได้จำกัดนะครับบางคนลูกค้าผมเอาไปงัดปลาบึกปลาสวายก็เอาไปงัดกันมาแล้วนะครับไซส์20โลนี่พี่แกงัดกระเด็นเลยนะครับ ลูกค้าเอาไปงัดช่อนทะเลครับช่อนทะเลไซส์เกือบ20กระเบนก็งัดกันมาแล้วนะครับฉะนั้นหายห่วง เดี๋ยวผมงอให้ดูอีกทีหนึ่ง โอ้โหมันโคตรเหนียวจริงครับคันนี้แล้วข้อสำคัญมันสวยครับ แล้วมันเป็น blank ที่เบามากนะครับมันเป็น blank ของ Japan นะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยโคตรเทพนะครับจับคู่กับเจ้ารอก Pioneer Camelon เบอร์ 3,000 นะครับสีก็จะเป็นสีรุ้งออโรรานะครับเพราะว่ามันจะได้เข้ากับชุดแต่งนะครับของคันเบ็ดนะครับใส่ knob ให้นะครับแขนเป็น CNC อลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ body แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกปืนนะครับรองรับสาย N แล้วก็สาย PE ตัวนี้ลูกค้าส่วนมากจะใส่อยู่ PE 1.5 นะครับได้200 เมตรถ้าใส่ PE 2 ก็ประมาณ150 เมตรฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับหมุนโคตรลื่นนะครับ นี่ถ้าผมไม่บอกว่ามันเป็นรอกแบบ พันนิดๆนี่ผมนึกว่าแบบตัว 2-3 พันเลยนะครับอ้าวผมจัดให้ตามสัญญาแล้วนะครับกับชุดอิเล็กต้านะครับ เดี๋ยวคิดราคาก่อนซื้อคันอย่างเดียว 1,890 ซื้อรอก 1,290 บวกค่าส่ง 250 บวกค่าสาย PE 300 เป็น 3,730 เอางี้นะครับคิดไป 3,590 บาทรวมส่งนะครับพร้อมใช้งานคือเอาชุดนี้ไปถือไปบนเรือได้เลยนะครับเหลือแต่ปลานะครับไปหาเอาเองนะ วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมครับ นะทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินก็จะคอยตอบให้บอกว่าเอาชุด jig spin ครับ ผมจัดได้10ชุดนะครับเพราะว่ารอกมันเหลือ10ตัวไม่ใช่อะไรนะครับนะจัดให้ได้แค่10ชุดเท่านั้นนะครับด่วนๆเลย